สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ มื้อนี้เช้าวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศดีดีค่ะ มื้อนี้ปลอดโปร่งโล่ง <laughs> โล่งเลยล่ะ น่าจะแดดนะคะ แต่ว่าตอนเช้าอยู่สกลนครนี่อากาศจะเย็นๆจักหน่อยเด้อค่ะ กำลังเข้าสู่หน้าหนาว อ่า หลายๆคนก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะ ถ้ากินข้าวใหม่คือกัน คุณครูแมวเหมียวก็ก่อนไปทำงานก็ขอเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำม่วนๆกับพ่อๆแม่ๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นการทำงาน ก็ให้กำลังใจสุขุสุคนเด้อ ไปแสดงอยู่ที่เพชรบูรณ์เนาะค่ะ ขึ้นเขาลงเขาไปแสดงอยู่เทิง อ่า เขาเลยเนาะค่ะ จะเห็นว่าไปแสดงอยู่ไสแต่ละมื้อแต่ละเว็น อ่า เอฟ ซี นะคะ ก็มาให้กำลังใจบ่ บ่ บ่แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆนะคะ กำลังใจล้นหลาม ด้านหน้าเวทีมีคนเบิ่งคนชมกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะคะ เขามาให้มาไล่น้ำใจนะคะ สุขุสุคนก็ยินดีนำสุคนเด้อพี่น้องเด้อ วิถีชีวิตของนักแสดงมันก็เดินทางแบบนี้เนาะ ตะล่อนตะล่อนไปได้พักแน่บ่ได้พักแน่เนาะค่ะ บางคนก็อาจจะพักผ่อนบ่เพียงพอนอนดึกอากาศเย็น เจ็บไข้ได้ป่วย ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายไวๆเซาไวๆเด้อ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านก็รออยู่ คุณครูแม่เหมียวก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กำลังใจกันเนาะค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรียกว่ารักเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ง่ายที่สุดก็คือการให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่คือนับวันเนาะเพิ่นยิ่งเติบโตขึ้นไป ความสวยความมีออร่าของการเป็นศิลปิน การเป็นแนวหน้าของของของนักแสดงของนักดนนักนักร้องเนาะค่ะพี่น้องต้องว่าจังซั่นบ่ว่าจะจับเพลงใดฮ้องเพลงใด หรือเฮ็ดกิจกรรมใดก็ปัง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 เพราะหยังเพราะว่า เอฟ ซี ฮักแพงชื่นชมชื่นชอบ ความฮักความแพงของแต่ละคนเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะหยังเพราะว่าชื่นชมชื่นชอบในตัวตนของศิลปิน จะชื่นชมชื่นชอบมากก็มีหลายอย่าง บางคนก็บอกว่าน้องน่ารักน้องเสียงดี หรือบางคนก็บอกว่าโอ้น้องมีอ่าลักษณะนิสัยที่มีความกตัญญูเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือนั่นหรือนี่แล้วแต่เหตุผลแล้วแต่ปัจจัยบ่ได้บ่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องฮักแพงน้องหรือว่าชื่นชมน้องด้วยเหตุผลหยังทั้งหมดทั้งมวลก็คือความฮักความแพงตามสาเหตุของแต่ละคนเนาะอันนี้ก็คือที่ไปที่มาของความฮักความแพงสำหรับน้องมานะกับอีกผู้หนึ่งแล้วเนาะเราจะเห็นว่าด้านหน้าเวทีพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ไปหาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนี้นะเพิ่นฮิตกันเลยค่ะมันฮิตกัน ไปหอมแก้มเนาะเมื่อก่อนให้มาไล่จับมือแบบนี้เนาะคู่มือนี่หอมแก้มได้ค่ะ แต่ละคนแต่ละคนบัดนี้บ่แค่หอมแก้มมาไล่ไอ้น้องมานะเด้กะหอมแก้มพระเอกสี่กุมารความเป็นตาแพงของเด็กน้อยความอ่าเป็นวัยรุ่นที่เพิ่นกำลังน่ารักกะถือว่าเป็นภาพที่ที่น่ารักประทับใจคุณครูก็อยากให้เห็นแบบนี้ล่ะแล้วเวลาทำงานเห็นเด็กน้อยนักเรียนอ่าผู้ใดที่กำลังเติบโตหรือว่ามีปัญหาหรือนู่นนี่นั่นกะสิ่งเดียวที่เฮ็ดได้ก็คือการให้กำลังใจ มีคำแนะนำดีๆ เพื่อเป็นแนวคิดแนวทาง ให้เขาเอาอะไรไปไปไปปรับปรุงเอาไปใส่ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีดราม่าอิหยังเข้ามา เฮาก็ต้องก้าวข้ามสิ่งนั้นให้ได้ ก้า เฮ็ดจั่งใดจะก้าวข้ามได้ หนึ่ง เอามาวิเคราะห์เจ้าของซะก่อนว่าเฮาเป็นอย่างที่เพิ่นเว้าบ่ คันเฮาบ่ได้เป็นอย่างที่เพิ่นเว้า มีโอกาสมาชี้แจงมาเว้าก็เว้าได้ แต่ถ้าเกิดเฮาเป็นคือเพิ่นเว้า เฮาก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสิ่งดีๆที่คุณครูอยากจะบอกเด็กน้อยสู่ผู้สู่คนว่า เมื่อมาอยู่ในวงการบันเทิง สิ่งที่จะตามมาคือความดัง เมื่อมีความดังมากหลาย การดราม่า การมีคนตำหนิติเตียนก็สิมี แต่ให้เชื่อไว้ว่าในการตำหนิติเตียนตัวนั้น คนที่ฮักแพง คนที่เข้าใจเฮาก็มีอีกหลาย เพราะฉะนั้นต้องตุต้องต่อสู้ก้าวข้าม วิเคราะห์เจ้าของตรงจุดนั้นให้ได้นะคะ คุณครูก็ขอให้กำลังใจ ไปแสดงทางใดก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ตามมาให้กำลังใจ บางคนบ่ได้ไปเนาะ ก็มีการส่งมาลัยออนไลน์ เฮาก็จะเห็นนำกันแบบนั้นแบบนี้ตลอดไป เพราะว่าความฮักความแพงคุณครูจะบอกตลอดว่า มันบ่มีเงื่อนไข มันบ่มีข้อจำกัด ให้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความฮักนะคะ คุณครูก็ขอเว้าเรื่องราวทักทายเรื่องหมอลำม่วนๆ เพราะว่าอยากให้กำลังใจทุกคนที่เป็นนักแสดงว่า อ่า ถึงแม้จะประสบปัญหาหยังเจ็บไข้ได้ป่วยการเดินทาง อ่า การถูกว่าให้แบบนั้นแบบนี้ก็ให้ทุกคนก้าวผ่าน อ้าว น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นไปบ้านหยังก็ อ่า <laughs> ร้านอาหารอัน ร้านอาหารหนึ่งเนาะ ไปกินหมูหันน่ะก็เป็นภาพน่ารักอีกน่ารักหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ การหยอกการเล่นนำกันก็ต้องเข้าใจได้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มันเป็นคอนเทนต์ บางอย่างเป็นคอนเทนต์ เฮาก็ต้องม่วนนำเพิ่น อย่าไปคิดว่ามันเป็น อ่า สิ่งอื่นสำหรับคุณครูเนาะ คุณครูก็มองว่าเป็นคอนเทนต์ เป็นการสร้างสถานการณ์น่ารักน่ารัก ก็ให้กำลังใจทุกคนเด้อ บอสโจก็ขอให้สุขภาพดีแข็งแรง สร้างสรรค์ผลงาน สนับสนุนศิลปินในวง ให้ อ่า โด่งดัง มีชื่อเสียงแบบนี้ตลอดไป ติดตามทุกผลงาน ทุกๆ อ่า กิจกรรม บ่ว่าจะเป็นทางรายการทีวี หรือการไปแสดงต่างๆในการชมไลฟ์สดพวกนี้นะคะ เอาเริ่มต้นทำงานในวันจันทร์อย่างมีความสุขนะคะ สดใสเช่นเดียวกันกับคุณครูนะ แล้วพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ